เอาแล้ว
กะ
เออ
สู้เขา
มึงเชื่อแบบไหนกับกู
มึงมากแบบใดกูจัดให้มึง อีบัวทอง
เมีย
ฮะ
เอาจังสิเอาจังสิ
เอาจากไหน
ในแถเน่
ขานะ
ในฐานะ
ที่มาแถ
อีปอบนี่ก็ได้
พวกนี่เป็นคนดีที่สุดในบ้านหลังนี้
ปาด
เป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรมถ้าแม่นไปยุบเมี่ยงกินก็ได้เปลี่ยนเป่าปูนกิน
เออ ปาดนาแลนตี
เออ เจ้าสิไปตีลูกไผ่เขาจะเว้าพื้นเว้าขวัญ
เออให้จังไหน
เขาจะหาว่าตีเด็กน้อย
เออ
อีนี่ก็คือกัน
เป็นยังล่ะ
มึงจะมาตีกับยาจังสิเขาก็จะเว้าพื้นเว้าขวัญมึง
เป้าเฮ็ดหยังล่ะ
เอาจังสิตีกันมันต้องมีกติกา
กติกาหยังอีก
วายอ้อย่อคู่ของวายมวยซะก่อน
โอ้ยใบเมื่อสักก่อน
ตีแบบไหน
วายคู่ซะก่อนจังตี
มันจะค่อยตีได้มันบ่
โอเค มึงอยู่มุมน้ำเงิน ยาอยู่มุมแดง อัชรา
คอยเป็นคอยเป็นพี่เลี้ยงอีแม่
เออกูจะเป็นพี่เลี้ยงอันน้องไผ่เด้อ
เจ้าเป็นกรรมการ
โอ้เป็นกรรมการเป็นนักพากย์มวยพร้อมนะเอาเข่ามุมเข่ามุม
เออพี่ กรรมการเบิ้งกรรมการต้องยืนสูงสูงจังจะแนมเห็น
เออเตีย เอากองมวยมากองมวยมาเดี๋ยวไป
สูเด้ออีเฒ่าเอาสูเด้อมึง
เอา ยาย
ครับฮะ
ยืนเบิ้ง
สึกมันสิย่านล่ะ
เจ้าบ่คือกรรมการจักเม็ด
มา
คือหยัง
บ่ได้สะออนมึงเด้อ
คือยีมาลูกโกด
หน้ามันก็บ่คือหน้ามึงหน้าแม่กูบ่เหี่ยวคือจังหน้ามึงสักอีบัวทอง
เอาภาคภาคมวยก่อนเนาะ
เออ
เอาแล้วครับวันนี้
ห่วย
ท่านจะได้พบกับศึกวันแดงเดือด
มันเสียงไงแท้
ฝ่ายแดง
สู่เขา
ได้แก่แม่ย่าบัวทองหัวงอก ช่างมาเมื่อเช้านี้
เท่าไร
เบาหวานสามร้อย
ไป
ความดันหกร้อยห้าสิบ
ไป
โรคมะเร็งยังไม่ตรวจ
โอ้ย มันจะได้โชคบ่
ฝ่ายน้ำเงิน
ขึ้นหนัก
ได้แก่อิบไลลูกไผ่หีเขีย
เฮ้
ว ช่างมาเมื่อเช้านี้
เท่าไร
นมเก้าโล
ปาด
หีปะโปอีกเก้าขีด
ขึ้นหน่อยเจ้
มันน้อย
ทั้งคู่ เข้ามุมไหว้ครูได้
เอาสู่เขาแม่
ฮะ
ความดันจะขึ้นเด้อ
ใช่ไหมไหวคู่งามๆ
สู่เขาใหญ่บัวทองโอ้ย
ตอนนี้แม่ย่าลงไปนั่งไหว้ครูอย่างสวยงาม
สู้เขาสู้เขา
ลูกไผ่ก็จดจดจ้องจ้อง มองซ้ายมองขวากระเติงหน้ากระเติงหลัง
เออเอา
หาผัวมึงเลยเอาไหม
ก่อน
อาจมึงมียาดมมาเบิ่งแม่น้ำแน่
เตรียมแล้ว
ลูกไผ่จดจดจ้องจ้อง มองไปมองมาลูกไผ่ เห็นท่าไม่ดี
สู่เขาแม่สู่เขา
เดินเข้าใส่แม่ย่าอย่างรวดเร็วด่วน
พี่ บอกมึง มึงไปถีบเหล้าเฮ็ดหยัง
ตายแล้วแม่กู
ไอ้ไอ้อีบัวไรมันอยู่ไส
ลุกลุกเอาเลย
มึงคือบ่รู้จัก
อีบัวไร
เอามัน
กติกาแท้
อีบัวไรมันอยู่ไส
เอาเลย
เฮ้ยเขาอยู่ทางพี่
เขาอยู่พี่
มึงอย่าหามมันปล่อยมันมา
มึงแจ้งมา
เอา ยกแรกเริ่ม
เป็นเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อย่างอีก
กูทำไงก่อน
โอ้ย หอบมึงเลย
อยากจะตายเนาะเออ
เบาหวานขึ้น
เอาเอาให้น้ำยกแรกเริ่มเม็ดมิยาเดินเข้าหาอย่าง
อะ
เอาเลย
สวยงาม
มาอีบัวไหลมา
ลูกไผ่ซ่อนสิ้นขึ้น
มึงเข้ามา มึงเข้ามา
เตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวา
เอาไหมเออ
ต่อยมิยาต่อยซ้ายลูกไผ่ต่อยขวา
เอา เอาแม่สู้เขาเอาอีบัวไหล
มิยาต่อย ลูกไผ่รวบคอได้
แม่ แม่สู้เขาเอา
ตายตายตาย
จับหัว
ตาย
แม่จ๋า
โอ้ยโอ้ย
แม่จ๋า
โอ้ย
สู้เขา
เอ๊ะ
เออ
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 โอ้ยหาความรักความ